ผมจะมารีวิว แปด ผู้ช่วยในการทำเพลง จี พี ที แล้วก็ Gem นะครับ ช่วยให้คุณทำงานง่ายขึ้น เพียงไม่กี่คลิกที่ผมสอนและแจกไว้ในคอร์สเรียนนะครับ เป็นโปรดิวเซอร์นักแต่งเพลงอัจฉริยะเขาแต่งเพลงได้หมดเลย เราให้เขาแต่งเพลงไทยเพลงภาษาอังกฤษเพลงทุกแนวได้หมดเลย วิธีการก็คือไม่ยากกดเข้าไปเลย ปึ้งนะครับ แล้วก็รอมันทำให้คุณมาแล้วครับมาแล้ว สุดยอดตบมือครับ สรุปผมเองก็ทำตรงนี้ให้ก็คือว่าต้องการ YouTube SEO Package ไหมวิธีการก็คือกดโอเค แค่นี้มันก็จะทำ SEO Package ให้คุณ เวลาคุณทำเสร็จปั๊บ คุณทำเพลงทำ เอ็ม วี เสร็จปั๊บ คุณต้องเอาไปโหลดที่ YouTube จำเป็นต้องมีข้อมูล ต้องการให้สร้างเพลงใหม่อีกไหม โดยใช้สไตล์เดียวกัน กดโอเคเลย จนกว่าคุณก็จะเอาแนวใหม่ก็ค่อยบีบใหม่ เพลงเด็กภาษาอังกฤษที่เกี่ยวกับ mosquito bite เน้นคำว่า mosquito bite คือผมเล่นกับลูกครับบอกว่า ตอนนี้อยู่ในหน้า Gemini นะครับ ตอนนี้ โอ้ย มีการบีบก่อนนะ คอนเซปต์แบบนี้ โลกที่เบาบางแน่เนื้อเพลงก็มา โอ้โห นี่ บทเพลงที่ gen มาจาก มิสเตอร์ พี เอ็ม พี แล้วกันนะครับ
ขอแค่คืนนี้ให้เราจับมือกันไว้ท่ามกลางแสงไฟสีชมพูที่สะท้อนในดวงตาเธอหัวใจเต้นตามจังหวะเมืองที่ไม่เคยหลับปล่อยใจให้ลอยไปกับลมคืนนี้ไม่ต้องสนนาทีหรือมองยามที่ผ่านพันขยับตัวเบาๆตามจังหวะที่รู้กันแค่เวลานี้มีเธอกับฉันโลกหมุนช้าลงทันตาท่ามกลางแสงไฟสีชมพูที่สะท้อนในดวงตาเธอหัวใจเต้นตามจังหวะเมืองที่ไม่เคยหลับฉันอยากอยู่ตรงนี้กับเธอไปจนเช้านี้หยุดหมุนไปชั่วคราว
ไม่เคยคิดเลยว่าความรักดีจะมีจริง
จนเธอเดินเข้ามาเปลี่ยนทุกสิ่งให้สวยงามแค่มีเธออยู่ตรงนี้โลกที่เคยหนักก็เบาลงทันตา
Mosquito bite, mosquito bite. Itchy, itchy all night. Tap it, pat it, do not scratch. Count to ten and watch. Itchy, itchy, scratchy, scratch. The tiny pest is hard to
ในส่วนของเพลงบรรเลงนะครับ มิสเตอร์ ไอ พี ซี เริ่มต้นที่นี่ กดคลิกครั้งเดียว แล้วเขาเองก็จะให้ตัวอย่างของคุณมา สิบ แบบให้คุณเลือก เป็นแนว lo-fi แนวเปียโนแบบทำงานไปด้วย เปิดเพลงไปด้วยนะครับ ก็ง่ายๆครับ พิมพ์ตัวเลขมาเบอร์ ห้า แล้วกัน Enter แล้วระบบมันก็จะทำเพลงให้คุณมาเลย มี สิบ เพลงนะครับ มันจะให้มาก็คือชื่อเพลง แล้วก็ตามด้วยรายละเอียด ง่ายมากเลยนะ พิมพ์ตัวเลขไป แล้วเขาเองก็จะทำให้คุณเลย ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าของตัว Gemini นะครับ ที่เป็น มิสเตอร์ ไอ พี ซี โอเคก็ได้ฮะ แล้วเขาเองก็จะให้คุณมาเลือกว่าจะเอาแบบไหน ก็ Copy prompt มา ผมก็วางคลิก Create เพลงที่ทำมาเมื่อกี้นะครับ ชื่อ มิสเตอร์ จี เอส อาร์ นะครับ ผมจะเอาเพลงดังๆในอดีต แล้วก็มีเพลงให้พร้อมเลย แล้วก็คัดลอกทั้งหมด เอา เอ็ม พี สาม วาง อึง กด Enter ไปเลย สัญญาข้ามฟ้า จะมีเพียงเธอรักเพียงแต่เธอ อันนี้ก็หยุดหัวใจไว้ที่เธอรัก ก็โอเคนะ ไม่ได้ถือว่าก๊อปเข้ามาเลย คืออยากจะให้แบบ inspiration แล้วก็มา rewrite ChatGPT เนี่ยผมลองทดสอบหลายครั้ง บางครั้งก็ได้ บางครั้งก็ไม่ได้นะ ก็เลยให้คุณใช้ Gemini ดีกว่า เหมือนเดิมครับ ต้องการ เอส อี โอ Package ไหม เราก็กดโอเค
บนทางเดินที่แสนยาวไกล อาจไม่รู้ทิศทาง แต่มีมือเธอจับไว้เคียงข้างไม่เคยห่าง อุ่นในใจลึกข้างในมีแค่เรา ท่ามกลางลมหนาวที่พัดพาใจให้ไหวหวั่น ยังมีความรักคอยนำทางเราไปถึงฝัน จากวันนี้วินาทีนี้มีแค่เธอ ต่อให้คืนวันเปลี่ยนพันหมุ นนวลเท่าไร ขอแค่มีเธอก็พร้อมก้าวเดินต่อไป หยุดหัวใจไว้ที่เธอรักเพียงแค่เธอ จะดูแลเธอด้วยใจไม่ว่านานเท่าไร โลกใบนี้จะเป็นของเธอรู้ไหม ทุกนาทีฉันมอบให้เธอด้วยหัวใจ ต่อให้ฉันยอมแลกด้วยลมหายใจ เธอก็คงไม่คิดจะเปลี่ยนกลับมา กอดฉันทีได้ไหมยังเพิ่งรีบไป ช่วยต่อเวลาสุดท้ายของอย่างฉัน แค่สักใจที่เหลือแบ่งมาให้กัน ก่อนที่ฉันจะตายเพราะขาดเธอ
เป็นผู้ช่วยนักแต่งเพลงอัจฉริยะที่สร้างเพลงได้อย่างรวดเร็ว และมีคุณภาพระดับมืออาชีพเลยนะครับ พร้อมคัดลอกไปวางได้ทันที แต่งเพลงให้หน่อยนี่ครับตึ๊ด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 อ่ะเบอร์สี่เขาก็จะทำเป็นคอนเซปต์ให้คุณเลือกสิบคอนเซปต์ตั้งแต่รักใสๆของคนหนุ่มสาวต่างจังหวัดข้อเก้าแล้วกันคืนเหงาในห้องเช่า คืนเหงาในห้องเช่าค่ำลงอีกแล้วเด้อใจมันเหงาแฮงลูกทุ่ง contemporary mood lonely warming โอ้มีจังหวะให้ด้วยมีคีย์ให้ด้วย แล้วก็มี main ที่เป็นแบบว่าเครื่องดนตรีให้ สร้างเพลงที่ สอง ต่อไหมครับ โอเคฮะคอนเซปต์ของ Mister No Idea คือง่ายเร็วแล้วก็ No Idea ให้เขาเลือกให้ เริ่มสร้างเพลงที่ สอง จากสมุดสิบเพลง สไตล์ลูกทุ่งร่วมสมัยเหมือนเดิมครับ แนวใหม่ เขาก็จะให้คุณกลับไปสู่เริ่มต้น รู้สึกว่าแนวเพลงนี้เฮ้ยชอบเขาเซฟเก็บไว้ เรามาที่ Gemini นะครับ สุดยอดเลย อธิบายเป็นเรื่องเป็นราวด้วยนะเห็นไหมฮะมาพร้อมกับแนวเพลงมาให้เลยครับออกมาเป็นเพลงให้ทุกคนได้ฟังครับ ไปฟังกันเลยครับ
มันคือแรงดึงดูดที่ฉุดไม่อยู่ หัวใจหมุนเข้าหาเธอแบบไม่รู้ตัว นี่คือศรัทธาที่ค่อยๆเติบโตในหัวใจ ไม่ว่าว่าแต่มันคงขึ้นทุกครั้งที่มองตา เพราะเธอทำให้เชื่อได้จริง ฉันเคยเชื่อในเหตุผล เชื่อในกฎเกณฑ์ โลกหมุนเดียแกนลมพัดเพราะความกดอากาศ เหมือนมีแรงดึงดูดให้ใจฉันลอยไปหา ไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือโชคชะตาที่ใครเขียนไว้ แค่มองตาคู่นั้นโลกทั้งใบก็หยุดเคลื่อนไหวตกหลุมรักเธอเข้าแล้ วไง ของความรักที่แสนสับสนแต่สวยงามมีไปไหนไม่รอดยิ่งไกลยิ่งอยากติดตามเป็นรักรักพบที่ขอประนาม ว่าทำให้ฉันเสียการ ขอแค่เบียร์เย็นแดงสักแก้วก็พอให้ใจที่ท้อได้พักผ่อนสักทีความเย็นปาดคอฉันล้างเรื่องไม่ดี วินาทีนี้ ไม่สนโลกไม่สนใคร ได้แต่นอนฟังเสียงรถไฟวิ่งผ่านแทนเสียงคนฮักที่บ่ได้ยินมาดนหลายใจมันลอยตามร่างเล็กไปหาเจ้าอยากกอดแน่นๆให้คลายความเหงาในคืนนี้
เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน Simple Mode โดยเฉพาะเลยนะครับ ก็คือทำให้คุณทำงานง่ายขึ้นเนาะบอกชื่อเข้าไป เขาก็จะไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต เอาแนวเพลงที่ใกล้เคียงของเขามา คุณสามารถบอกชื่อศิลปินได้ แต่เขาเองจะไม่เอาชื่อศิลปินเนี่ยไปใส่ใน Suno หรือเอาธีมของแนวเพลงก็ได้ นี่ครับมาแล้วครับ ว้าวตึ๊ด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 ปลุกใจรักชาติฮึกเหิม ปลุกใจรักษาแผ่นดินฮึกเหิม มาที่ Suno แล้วก็ว่างปุ่ม Create ก็โผล่ขึ้นมา กด Create สุ่มชื่อ สุ่มเนื้อร้อง สุ่มสไตล์ให้คุณอัตโนมัติเลย คัดลอกก็ Create Silly Fool อันนี้ของไมค์ ภิรมย์พรนะครับ อันนี้ของ Silly Fool อันนี้ของใครอ่ะ อันนี้ของพี่เสกโลโซครับปึ๊บอ๋อ ต้องอ๋อแต่เขาเองก็ดูนะ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ อิงค์วรันธร เรามาดู Polycat กันก่อน แปดสิบ Retro Synth Pop เห็นไหมเอาไปเอามานะครับ Mister Simple Mode เนี่ยถูกใช้ในพวกศิลปินซะมากกว่านะ แต่คุณสามารถบีบเขาได้ว่าจะเอาเพลงแนวไหน ไปฟังเพลงเพราะๆ
ใกล้แอบรัก แอบฝัน แอบคิดถึงเธอทุกวัน
ลับของหัวใจ ไม่มีใครบอกได้ ก้าวแรกเต็มไปด้วยฝุ่น ฝันยังไกล คิดฮอดดวงใจ คิดฮอดบ้านนาแสงจันทร์ที่ลับตา ส่องฟ้ากลางใจ เตือนเถิดคนกล้าลุกขึ้นมาเถอะรักแผ่นดินนี้ให้เต็มใจ เตือนเถิดคนกล้ากอดฝันไว้แน่นเราคือความหวัง ที่ไม่ตาย
เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการวิเคราะห์ภาพระดับมืออาชีพ มีหน้าที่ในการถอด prompt prompt ภาษาอังกฤษภาพที่ผู้ใช้อัปโหลด วิเคราะห์องค์ประกอบการจัดวางแสงโทนสี สมมติผมเอาภาพนี้นะครับเข้ามาเนาะก็เอามาวางตรงนี้ปุ๊บแค่จับวางเฉยๆแล้วก็กด enter เลย เขาก็ทำการวิเคราะห์ภาพและถอด prompt ขั้นแรกครับเขาจะประเมินก่อนว่าเฮ้ยภาพรวมเป็นยังไง Cozy Outdoor Cafe Illustration บอกอารมณ์ บอกโทนสี บอกระดับความสว่าง แล้วก็เล่าเหตุการณ์ว่าเป็นยังไงบ้างมิสเตอร์คนนี้เขาจะเอาภาพรวมตรงนี้มาบวกกับ detail แล้วผลลัพธ์ Final Prompt ก็คือเป็น prompt พร้อมใช้ แล้วก็วิธีการก็คือนี่ฮะกดคัดลอก Enter นี่คือภาพจริงนะครับ เราเอาภาพมาเป็นแรงบันดาลใจ แล้วเราก็สร้างภาพใหม่ ผมว่าเหมือนนะ โทนมันออกแบบน้ำเงินส้มเนาะน้ำเงินส้ม นี่ครับ นี่คือผู้ช่วยของคุณ เขาจะเก็บรายละเอียดได้ได้ดีมากๆเลย อันนี้แกะ prompt จากตัว ChatGPT นี่ครับ ผมว่าโอเคนะฮะ เผลอๆนะฮะสวยกว่าด้วยครับ นี่ฮะภาพหลักแล้วก็ gen มาใกล้เคียงไหม อันนี้เป็นภาพที่เป็นแรงบันดาลใจที่เราเซฟมา ภาพออกมาดูสวยกว่าด้วยนะฮะ แต่โอเคนะ ดูดีมากเลย แล้วก็ไม่มีเทคอันนี้ยกมือใช่ไหมครับ นี่เป็นอะไรอะ mini heart ไมเคิลแจ็กสันนี่ครับองค์ประกอบภาพอะคล้ายๆนะ นี่ผมลองมาใส่หน้าผมดูฮะ เนียนมากนะเป็นแบบนี้ เอามาทำหน้าปก เอามาทำ เอ็ม วี ได้ ขึ้น YouTube เนี่ย เราต้องมานั่งทำพวกใส่ title ใส่ description หรือแท็กต่างๆ เนี่ย คนเนี้ยเขาเองก็จะช่วยทำให้มันเร็วง่ายขึ้นครับ มิสเตอร์ เอ็ม เอส ซี เพียงแค่เราเนี่ยเอา เอ็ม พี สาม แล้วก็เนื้อเพลงโยนเข้ามาเลย คนนี้ก็จะสามารถสร้างข้อมูลที่ต้องกรอก YouTube ได้นะ ไฟล์เพลง เอ็ม พี สาม แล้วก็เนื้อเพลง แล้วก็ทำการกด เขาก็จะวิเคราะห์ให้คุณ ผมพยายามทำให้คุณเลือกด้วยเผื่อจะรู้สึกว่าไม่ชอบชื่อเพลง ก็สามารถเลือกชื่อเพลงใหม่ได้ เขาก็พยายามอธิบายมาเลย นี่ถ่ายทอดตื้อๆตกหลุมรักใครสักคน เปลี่ยนโลกธรรมดา เป็นโลกของสีชมพูอบอุ่นเห็นไหมแล้วก็พูดถึงเพลงนี้ดนตรีเป็นป๊อปหวานๆฟังสบายๆโรแมนติก เรามีการเล่า story ด้วยสำคัญมากๆเลย แล้วเขาเองก็จะเข้ามาวางเนื้อเพลงให้เราด้วยนะแต่เขาวางเป็นแบบเนื้อให้เรา pure ๆเลยนะครับ แล้วก็มีแฮชแท็กเราด้วย ช่วยในการ เอส อี โอ ด้วย เนี่ยพร้อมใช้เลย สิบห้า ซีนปุ๊บ ถือว่าทำงานเร็วมากนะ Copy มาเลย แล้วก็วางปุ๊บ นี่มาแล้วครับ สังเกตว่าประมวล prompt เนี่ยหนึ่งทับสิบอยู่ แล้วก็จะเป็นสองทับสิบ สามทับจนครบสิบ prompt เพราะว่าเราสั่งมาสิบ prompt มันจะอัปโหลดให้อัตโนมัตินะ หน้าที่ของคุณก็คือดื่มกาแฟรอ เนี่ยผมปล่อยมือนะ สังเกตตัวเลขมันนะฮะสี่ทับสิบแล้ว มันมาทีละ prompt นะ prompt ที่สี่แล้ว โอ้โห สุดยอดเลยฮะ คือถ้าเกิดเสื้อผ้าเนี่ยได้หน้าตาได้ก็คือจบนะฮะ แล้วก็แสงก็เข้าธีมด้วยนะ เวลาทำ เอ็ม วี ก็เข้าธีม ดักแค่ subject ไว้นะครับ
ไม่เคยเลือนลา เธอคือเหตุผลที่ฉันยิ้มได้ทุกเวลา
Yeah, yeah, uh, uh ใต้ต้นไม้กลางสวนยามเย็น สายลมมันนอนกับรักที่เย็นเป็นเส้น Yeah ทุกคำพูดของเธอเหมือนเพลง ฉันหลงรักเสียงเธอไม่ใช่แค่เล่น Yeah ให้เวลาเดินช้าช้าๆไปอีกหน่อย จะได้อยู่กับเธอในทุกช่วงพลอย ไม่ขออะไรมากแค่รักเธอมากากเหมือนบทกวีที่ไม่มีจบตอน
รักละลายใจ เธอรู้ไหม เธอคือความสุขที่ฉันเฝ้าหา
Yeah, yeah
รักละลายใจ ไม่เคยเลือนลา เธอคือเหตุผลที่ฉันยิ้มได้ทุกเวลา